สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาตามกันต่อกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าระบายรอบปกติจ้า แนวทางของวันจันทร์วันที่หกจะเดือนหนึ่งมกราคมสองห้าหกแปดจ้าเมื่อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าหลักตามเคยจ้าอันนี้คือนิเคอิรอบปกติเด้อจ้าสำหรับนิเคอิรอบปกตินี่ถือว่าปิดไปหลายวันกันเลยทีเดียวเนาะวันที่สามสิบนี่คือเป็นวันสุดท้ายที่ว่าผลออกเนาะจ้ะวันที่สามสิบเอ็ดวันอังคารปิด ตามด้วยวัน วันที่หนึ่งวันที่สองเนาะจ้ะวันที่สามวันที่สี่วันจันทร์วันวันเสาร์วันอาทิตย์เข้าไปอีกเนาะ อ่าเปิดมาเมื่อนี้เป็นวันที่หกวันแรกของเดือนวัน แรกของสัปดาห์ก็ว่าได้เนาะสำหรับแนวทางนิเคอิวันที่หกเนาะจ้ะโอ้โหสำหรับนิเคอิรอบปกติของเฮาจ้ะสำหรับนิเคอิรอบ วี ไอ พี แอดจอยอาจจะบ่ได้ลงให้เนาะจ้ะเพราะว่านิเคอิรอบปกติของเฮามาออกผลตามปกติแล้วเนาะสำหรับนิเคอิรอบปกติถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากนำไปเป็นแนวทางของนีวีก็ พิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะเพราะว่านีวีแอดแอดจอยอาจจะบ่ได้ลงให้แล้วเนาะจ้ะ ลงไปหลายแนวทางก็บ่ไหวจ้ะคำนวณแนวทางบ่ไหวเฮ็ดบ่ไหวจ้ะ อ่าก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะบางเถื่อบางครั้งนิเคอิรอบปกติก็ไปนี่วีได้คือการจะถามีตัวมักตัวชอบกะจังคอยตามเนาะ ก่อนสิไปรับชมนิเคอิรอบปกติของวันจันทร์วันที่หกจะเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนจะตั้งแต่วันที่สามสิบเลยเพอนิเคอิรอบปกตินี่คือแอดจอยบ่ได้สรุปผลให้เนาะเพอวันที่สามสิบเอ็ดนี่คือลงนีวีแทนเนาะจ้ะเพราะว่าคนละแนวทางกันเนาะก็ต้องเอาไว้สรุปผลเนาะจ้ะอันนี้คือสามสิบเอ็ดวันที่ วันที่สามสิบเอ็ดนี่คือลงนี่วีจ้ะอ่ะสำหรับวันที่สามสิบของเราจะนี่คือรอบปกติจ้ะ เบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้ะอ่ะ มาลุยกันต่อจ้ะ นี่คือรอบเช้าจ้ะวันที่สามสิบ รอบปกติรอบเช้าเด่นไปที่ศูนย์กับสี่ วิ่งรูดจ้ะ สำหรับผลจะสามตัวบนคือ เก้าหกแปด หกแปดนี้ผ่านไปเนาะบนเนาะจ้ะ สองตัวล่างรอบ เศร้าจ้ะ สี่แปดสำหรับสี่แปดรอบเศร้าจับคู่เข่าตรงๆจะมาตัวเน้นเต็มๆเลย โอ้โหตรงๆเน้นๆจะเด่นสี่วิ่งรุดสี่มา สำหรับ รอบบ่าย เจ็ดกับสองวิ่งลูดจ้าผลของรอบบ่ายสามตัวบนคือสี่ห้าสี่ ผ่านไปโอ้โหสำหรับห้าสี่ก็คือสลับเนาะ สี่ห้า สี่ห้าสี่ของเราโอ้โหครบสามตัวบนเลยเนาะจะรอบเศร้ามา ครบสามตัวบนรอบบ่ายเต็มๆเลยเนาะเข้ามาเลขห้าสี่ห้าสี่เด่นสี่รูดสี่จ้ะโอ้โหสี่สี่ห้าสี่ห้าสี่เต็มๆรอบบ่ายจ้ะอือหือ อ่าพลาดไปจ้ะ สำหรับสองตัวหลังรอบบ่ายหกสองหกสองเข่าสองหกจ้ะเน้นๆเลย สุดปัง เด่นสองรูดสองมา หกสองได้ตัวกลับเนาะสองหกจ้า อ่านี่คือผลนี่นี่คือรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สามสิบที่ผ่านมาตามนี่เลยจะยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามเราจะมาเต็มๆเช้าบ่ายโอ้สำหรับนี่คือวันที่สามสิบแอดจอยยังลงสูตรลักสูตรเดิมสูตรอ่าสูตรรองให้อยู่เนาะ สำหรับสูตรลักนี่คือ รอบเช้ามาเต็มๆเลยทางบนทางหลังหกแปดสี่แปดแต่ว่ารอบบ่ายสูตรลักนี่คือพลาดไปเด้อจ้ะ โอ้ สูตรรองนี่ มาเต็มๆเช้าบ่ายอ่าตามนี่เลยจ้าอันนี้คือนี่วีอ่าเดี๋ยวมาตามต่อครับกับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายรอบปกติของเฮาวันที่หกเนาะ แนวทางปิดไปรายวันค่ะพี่น้องจ้าสำหรับแนวทางนิเคอิรอบปกติของเฮาจะ นิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายเนาะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่มื้อนี้เปิดมาวันแรก พิจารณากันเบิ่งเนาะจะถามมีตัวมักตัวชอบกะคอยตามเนาะสูตรสียังเดินดีหรือบ่สีมาให้หรือบ่จังไดกะรับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจะถามมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้ะสำหรับรอบเช้าเด่นไปที่เจ็ดกับศูนย์วิ่งรูดจ้ะ งวดก่อนนี่วันที่สามสิบสูตรลักมาบนหลังรอบเช้าแต่ว่ารอบบ่ายยังสลบอยู่ อ่าขอเอาสูตรลองให้ละกันจ้ะ สำหรับสูตรลักนี่คือล่อให้ ปังๆก่อนค่อย ตามเนาะ เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดรอบบ่ายจับคู่ตามนี้เลย อ่ะเจ็ดหนึ่ง สำหรับเด่นสองศูนย์วิ่งรูดศูนย์จับคู่จะตามนี้เลย นี่คือรอบเช้าจะสำหรับรอบบ่ายเด่นไปที่ หนึ่ง แปด อ่ะ แปดกับหนึ่งละกันเนาะ สายวิ่งสายลูดทามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จะจับคู่เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมี อ่าเอาเด่นแปดก่อนละกันเนาะ คู่เด่นแปดหนึ่ง แปดสาม เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับตัวเน้นรอบบ่ายวันนี้ขอเน้นไปที่ แปดเก้าแปดสาม หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ศูนย์สามศูนย์สี่ เจ็ดเก้า เจ็ดสองโอ้ แนวทางนี้แค่ปิดไปหลายวันสูตรลองบ่ฮู้ว่าสิมาตามสูตรให้หรือบ่เด้อนี่ปิดไปหลายวันคักเนาะ อ่าทางสูตรลองสูตรลักละมื้อนี้รอลุ้นกัน แนวทางสิยังอยู่ตามสูตรหรือบ่อ่าสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของเฮามื้อนี้ก็ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งล่ะค่ะเนาะเผื่อมีตัวมัก ตัวชอบกะจังคอยตามจ้าแนวทางก็มีเขามีรุดเนาะจ้าถ้ามีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางส่งดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้า